นี่เนี่ยนะมีการรายงานเนี่ยครับท่านผู้ชมผมสรุปเป็นข้อมูลให้ฟังกันแล้วกันว่าคณะกรรมการตรวจสอบทรัพย์สินของราชการเนี่ยนะครับเขาก็สำรวจตรวจสอบมันมีเรื่องหนึ่งที่ผมเคยแถลงข่าวกันแล้วก็คือว่าการตรวจสอบสภาพภูมิทัศน์โดยรอบทำเนียบ
ครับ
ภูมิทัศน์ก็คือพื้นที่บริเวณสนามหญ้าสิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ยนะรวมทั้งระบบน้ำประปาระบบสปริงเกอร์
ต้นหมากรากไม้
ที่ใช้รดต้นไม้ต้นหญ้า ก็เสียหายทั้งหมดประมาณการความเสียหายในการจัดซ่อมบำรุงนะครับตกแต่งให้เหมือนเดิมนี่ก็ราว25 ล้านบาท
25
นี่ก็วางเอาไว้ยังไม่รวมของสมช.นะครับไอ้ข้อมูลอะไรของเขาต่างๆนานาอุปกรณ์เก็บข้อมูลน่ะประมาณ40 ล้านเขาว่า
คือความอันตรายของข้อมูลอันนี้เนี่ยจะกระทบกระเทือนถึงขนาดไหน
ฮาร์ดแวร์
มันเป็นเรื่องความมั่นคงคุณจตุพรมัน
ไม่มีใครกล้าพูดเรื่องนี้
ใช่ฮะคือมันไม่มีการรายงานกันโดยรายละเอียดแต่ว่ามันเป็นข้อมูลเกี่ยวกับสภาความมั่นคง
ครับ คือปัญหาว่าข้อมูลของสภา ความมั่นคงที่ดูแลเรื่องความมั่นคงของชาติเราเนี่ยกลับไปตกอยู่ในมือของกลุ่มพันธมิตรและก็ไม่รู้ว่ากระจายไปไหน
ครับ
และไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นตามนะ
นะ
นอกจากมูลค่า40 ล้านที่ว่าแต่ว่าเนื้อหาข้อมูลเรื่องความมั่นคงเนี่ยมันร้ายแรงยิ่งกว่า
ครับ
เวลานี้ผมได้ทราบข่าวว่าแกนนำพันธมิตรบินว่อนไปเที่ยวทั่วโลก การบินว่อนไปเที่ยวในที่ต่างๆโดยอิสระเสรีเช่นนี้เนี่ยก็ไม่รู้ว่าติดเอาไว้พันอย่างนั้น ไปบ้างหรือไม่ เอาไปไหนเอาไปให้ใคร
นี่คุณวีระมีข้อมูลว่าแกนนำพันธมิตรบางท่านเนี่ย
มีคนมาฟ้องผมว่าแกนนำพันธมิตรเขากำลังไปพักผ่อนครับหลังจากชัยชนะของเขาได้ประสบอย่างดีแล้วก็ไปต่างประเทศกันแล้ว
อ๋อ คือหลังจากปิดสนามบินและเปิดได้ไม่กี่วันตัวเองก็บินไป
ครับผมยังไม่อยากเชื่อข่าวนี้เลย
แต่ขอตรวจสอบก่อนแต่มันมีข้อสงสัยในท่ามกลางที่ข้อมูลเรื่องความมั่นคงของชาติเนี่ยได้ถูกงัดออกไปอย่างจงใจ มีการระบุเลยไหมครับว่าโดยผู้มีความรู้ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนี้พอสมควร
ครับ
ในการที่จะดึงเนื้อหาเกี่ยวข้องกับความมั่นคงที่เรียกว่าฮาร์ดดิสก์ซอฟต์แวร์หรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับของสภาความมั่นคงผมว่าเรื่องนี้น่าสนใจเพราะมันจะกระทบกระเทือนต่อบ้านเมืองของเราในระยะยาวนะครับ
ครับแล้วก็ต้องพูดนะฮะว่าคนที่เข้าไปรวมกันอยู่ในทำเนียบ 2-3 เดือนไม่รู้ใครเป็นใครนะครับไม่รู้อะไรมาจากไหนนะครับแล้วก็ไม่รู้ใครเป็นคนหยิบแหล่งข้อมูลเหล่านี้ไปด้วย
ก็มิจฉาชีพเหรอครับครับ สุริยะไสยเขาบอกแล้วครับ
ครับ
พวกมิจฉาชีพ
คือถ้าใครทำอะไรไม่ดีนี่ก็เป็นมิจฉาชีพ
ครับ
ใครทำอะไรดีๆนี่เสียใจก็จะเอาไว้
ครับ
ก็ดีเหมือนกันง่ายดีฮะทีนี้นอกเหนือจากภูมิทัศน์แล้วเนี่ยนะครับสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีก็บอกว่ารถยนต์ที่ใช้ในราชการเนี่ย4 คันเนี่ยหายไป
เป็นรถอะไรครับ
เป็นรถน่าจะรถเก๋งมั้งครับแหมผมก็ไม่น่าจะเป็นรถเก๋งที่ใช้ในราชการผมถามท่านเลขาธิการครม.นอกรอบว่ารถที่หายเนี่ยจอดอยู่อย่างไรท่านก็ให้ข้อมูลว่ารถที่หายเนี่ยจอดอยู่ใต้ถุนตึกครม.นะฮะ ตึกที่เขาประชุมคณะรัฐมนตรีกันเนี่ยรถเนี่ยจอดอยู่ใต้ถุนเพราะฉะนั้นคนจะเข้าไปเอานี่คือต้องลูกตั้งใจฮะไม่ใช่ว่าฟลุกแล้วก็เดินลงไปลานจอดรถใต้ถุนแล้วเอามาไม่ใช่
คือรถนี่นะครับจอดตรงไหนก็ตามแต่นะครับถ้าไม่ตั้งใจจะเอามันไปเนี่ยมันไม่ไปเองนะครับ ฮะ
มันไม่ให้ความร่วมมือขนาดนั้น
ครับ
ทีนี้ผมก็ถามต่อว่าเอ๊ะแล้วกุญแจเนี่ยเสียบไปหรือยังไงใช่ไหมฮะพอรถมันไม่มีกุญแจมันจะออกมาได้ยังไง
ครับ
กุญแจเขาก็ไม่ได้เสียบอะไรไว้ให้นะแต่เข้าใจว่าคงจะมีการทุบกระจก แล้วก็ใช้วิธีพิเศษเขาเรียกอะไรต่อสายตรง
ครับ
หรืออะไรเนี่ยนะฮะรถเนี่ย
ผู้ชำนาญการทั้งนั้น
ก็มีฮะคนมีความรู้ความสามารถในพันธมิตรเขามีเยอะ
คุณณัฐวุฒิไม่เคยขโมยรถใช่ไหมครับ
ไม่เคย
คุณจตุพรก็ไม่เคยนะ
ไม่เคย
ฮะ
ถ้าอย่างนั้นก็
คือขโมยไปก็ไม่มีปัญญาเพราะว่าขับไม่เป็นครับ
คือ ถ้ารู้ว่าขโมยผมก็จะได้ถามรายละเอียดต่อไปว่าเขาต่อขั้วบวกขั้วลบยังไง
ฮะ ไม่ผมไม่ทราบจริงๆแต่เขาเรียกต่อสายตรง
คือจะเห็นได้ชัดว่าพวกอาคารต่างๆก็มีการพังไปงัดไปรถก็มีการทุบกระจกไปแล้วก็ไปใช้วิธีการสปาร์กตรงเลยนะครับ
ครับ ครับ แล้วก็ขับออกไปปรากฏว่าตำรวจสน.มักกะสันเนี่ยไปเจอจอดอยู่คันหนึ่งข้างถนนพระราม 9ก็เลยลากกลับมา
อันนั้นน้ำมันหมด
ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะลากกลับมาได้คันใจ3 คันจนถึงวันนี้ยังหายอยู่
ครับ
หาไม่เจอ ไม่ทราบเอาไปไหนยังไง
ไปโน่น ไปโน่นแล้วครับ
ไปไหนฮะ
ไปชายแดนด้านตะวันออก
น่าคิดมากนะครับ
แถวนั้นรถขายดี
ครับหรือว่าจะแอบเอาไปใช้กันแบบไหนยังไงไปจอดทิ้งไว้ตรงไหนยังไงเนี่ยก็ต้องตรวจสอบกันแกนนำพันธมิตรก็น่าจะสอบถามบรรดากาศหรืออะไรของตัวเองซะบ้างนะครับว่ารถของราชการเนี่ยหายไปอีก3 คันเนี่ยไปอยู่ตรงไหนยังไงแล้วของสภาความมั่นคงเนี่ยไม่ใช่เฉพาะแค่พวกฮาร์ดดิสก์พวกข้อมูลนะปรากฏว่ารถที่ใช้ในราชการเนี่ยประมาณกว่า10 คันเนี่ยจอดทิ้งไว้ใต้ถุนสำนักงานเหมือนกัน
ครับ
ถูกปล่อยลมยางทุกคันแล้วก็ยางอะไหล่หาย
นั่นเขาหนึ่งก็ขโมยลม
ครับ
แล้ว สองก็ขโมยยางใน
ครับ <laughs> แต่ว่ายางอะไหล่นี่เอาไปทั้งดุมล้อทั้งอะไรเลยนะฮะเอาไปหมดนะครับหายไป
อ๋อ
ในขณะที่ อุปกรณ์ข้าวของที่เป็นเครื่องใช้เป็นครุภัณฑ์เช่นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับหรือครุภัณฑ์ต่างๆของสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยหายไปไม่ไกลครับเพราะมีการตรวจสอบไปพบว่าวางขายราคาถูกอยู่ตลาดนัดแถวกระทรวงศึกษาธิการ ตลาดนัดของเก่าแถวคลองถม
มันก็ตลาดเดียวกันนั่นแหละ
ครับ
คือทำเนียบรัฐบาลกับกระทรวงศึกษาธิการมันก็ใช้พื้นที่เดียวกันอยู่แล้ว ข้ามถนนเท่านั้นเพราะฉะนั้นเมื่อมันไปวางขายอยู่ตามตลาดนัดแถวนั้นก็ต้องถือว่าอยู่ในย่านเดียวกัน
มันเหมือนเข้าไปปล้นจริงๆเลยครับ
คือพูดก็พูดได้อย่างนั้นนะ
คือ มันไม่ได้เข้าไปยึดเพื่อที่จะแสดง พลังอะไรในการเรียกร้องกดดันรัฐบาลแต่นี่คือเข้าไปปล้น
ครับนี่แล้วทีวีในห้องของรองนายกรัฐมนตรีห้องรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยทีวีเขาเรียกจอพลาสมาเนี่ยนะฮะ
ครับ
40 กว่านิ้ว30 กว่านิ้วอะไรก็ตามนี่ใหญ่ๆนี่นะฮะ
ครับ
มันเป็นไปไม่ได้เลยคุณวีระครับที่ว่าใครจะพับแล้วก็ใส่กระเป๋าหิ้วโดยไม่มีใครเห็นมันเป็นไปไม่ได้มันต้องช่วยกันหามลงมา
มันอันตรธานไป
อยู่บนตึกบัญชาการ
หายไปเหมือนกัน
หายเกลี้ยง
ครับ
หายเกลี้ยง บนตึกบัญชาการหนึ่งเนี่ยมันมีห้องประชุมครม.เก่ารู้สึกอยู่บนชั้น 5ห้องประชุมครม.เก่าตรงชั้น5เนี่ยนะครับอย่างถ้านายกรัฐมนตรีนั่งตรงนี้มันก็จะมีจอพลาสมาใหญ่ๆ
ครับ ครับ
วางไว้ข้างหน้าไว้ให้นายกดู present ปรากฏว่าอย่างอื่นอยู่ครบแต่จอนั้นหาย แล้วจอพวกนั้นนี่อย่างที่ผมเรียนครับต้องหามฮะ ปัญหาก็คือว่าถ้าลงทางบันไดด้านหน้าที่เขามักจะดักสัมภาษณ์รองนายกหรือรัฐมนตรีเนี่ย
ครับ
มันผ่านหน้าเวทีเลยครับ
ครับ
เนี่ย
ไม่เป็นไรครับเราอย่าไปคิดแทนเลยครับว่าเขาลงทางข้างหน้าหรือลงข้างหลังช่างเขาเถอะแปลว่าเขาเอาไปก็แล้วกัน
ฮะ ครับ
นะ
ทีนี้นอกเหนือจาก ข้าวของพวกนี้แล้วเนี่ยนะครับ ก็ยังมีเรื่องอื่นๆเช่นมีการพยายามคล้ายๆตั้งแท่นพิธี นี่เจ้าหน้าที่ของตึกบัญชาการหนึ่งเนี่ยนะฮะ
ครับ
ข้าราชการและก็ทีมงานฝ่ายการเมืองเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งทีมงานของอาจารย์ชูศักดิ์ศิรินิลเนี่ยบอกผม ว่าแท่นพิธีนี่สันนิษฐานว่าจะเป็นแท่นทำน้ำมนต์ของสนธิลิ้มทองกุล
อ๋อ
ในวันที่ห่มขาวเนี่ย
อ๋ออ๋อ
ไม่แล้วก็ไว้ให้ดูต่างหน้าครับ
คือมันมีดิมันมีการเอาอัญเชิญนิมนต์เอาพระพุทธรูปพระบูชาของอาจารย์ชูศักดิ์เนี่ย
ครับ ครับ
ไปวางเข้าไปวางกันนะฮะมีพระโน่นพระนี่ไปวางเข้า
ครับ
แล้วมีตั้งธูปตั้งเทียน แล้วก็มีการทำคล้ายๆกับพิธีบวงสรวงอะไรอย่างนั้นเลยนะฮะ
อาจารย์ชูศักดิ์เข้าหุ้นกับเขาด้วยหรือเปล่าครับ
ไม่ทราบเก็บน้ำมนต์ไว้บ้างไหมอาจารย์ชูศักดิ์ผมไม่แน่ใจ
แต่ว่าของหายเทียบเหมือนกันนะครับอาจารย์ดูครับ
หายเทียบ ทีนี้ไอ้ที่มันแหมพูดก็พูดนะฮะความที่ว่าอาจจะขลังมากเนี่ย คือเห็นอะไรอยู่แถวหิ้งพระโต๊ะห้องอาจารย์ชูศักดิ์เนี่ยก็ไปวางเรียงกันหมด ทีนี้ปรากฏว่าไปเจอรูปปลาตะเพียนเข้าไง
ครับ
ปลาตะเพียนคู่
อ๋อ
ก็เอารูปปลาตะเพียนคู่เนี่ยเอาไปวางด้วย ทั้งที่ไม่ได้รู้เลยว่านั่นเป็นของชำร่วยงานแต่งของผู้ติดตามอาจารย์ชูศักดิ์ <laughs> ก็คือเอาไปวางบนแท่นพิธีด้วยนึกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของขลัง
อ๋อ
ครับแล้วก็มีของพวกนี้ ส่วนโต๊ะเก้าอี้โซฟาที่เป็นเบาะเป็นหนังเนี่ย กรีดหมดนะ
ครับ
ก็ไม่ทราบว่าด้วยเป้าประสงค์ใดด้วยเป้าประสงค์ใด
ผิดทำไมครับ
ก็กรีดเละไปหมดเพราะฉะนั้นสุดท้ายความเสียหายทั้งหมดเนี่ยแม้ว่าวันนี้ถามรองลอยเลื่อนว่าจะสรุปเป็นตัวเลขได้ไหมเช่นคอมพิวเตอร์กี่เครื่องมูลค่าเท่าไหร่เก้าอี้กี่ตัวยังไงเนี่ยนะฮะท่านก็บอกว่า มันยังต้องใช้เวลา แต่โดยสรุปก็คือว่าวัสดุอุปกรณ์และครุภัณฑ์ที่มีความจำเป็นในการปฏิบัติราชการของเจ้าหน้าที่ ยังไม่มีคอมพิวเตอร์ก็ทำงานไม่ได้อยู่แล้วยุคนี้
ครับ
ก็จะต้องให้แต่ละหน่วยงานเนี่ยเจียดจ่ายงบประมาณปี52เนี่ยไปจัดซื้อจัดหามาก่อนโดยวิธีพิเศษเลย แล้วถ้าไม่พอก็ให้เบิกจากงบกลางของปี
ครับ
52ก็นั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นงบประมาณแผ่นดินอันเป็นภาษีของประชาชน
ครับ
ก็จะต้องถูกนำมาจ่ายชดใช้ชดเชย
ครับ
เพื่อให้ข้าราชการทำงานได้ ก็ยังไม่ปรากฏผู้รับผิดชอบใดๆจากพันธมิตร
ครับ ก็นี่เท่าที่ผมทราบจาก สื่อที่เขารายงานมาเนี่ยก็บอกว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรียังได้อนุมัติงบประมาณไปเยียวยาให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการปิดสนามบินสุวรรณภูมิ
ครับ
ถึง 1,900 ล้าน
ครับ
ในวันนี้ โดยจะแยกให้เป็นหัวละ 2,000 บาทต่อวันต่อคน
ครับ
เพื่อเป็นค่าที่พักและอาหาร คือถ้าไม่เรียนอย่างนี้ให้ทราบเนี่ยท่านผู้ชมอาจจะนึกไม่ออก
ครับ
คนที่เขามาตกค้างอยู่ที่สนามบิน ไม่ใช่ความผิดของเขา